NBI Nation-Building Institute
ค่ะก็ชื่อต่ายนะคะอยู่รัฐเวียนะคะ อี ซี ห้า ของเรา หัวข้อวันนี้เนาะก็ความประทับใจความในใจละกันค่ะคือ ต้องบอกก่อนว่ารู้จัก สถาบันนานาชาติได้อย่างไรนะคะ เริ่มมาจาก มีผู้ใหญ่นะคะที่จังหวัดจันทบุรีเนอะเพราะว่าต่ายทำงานอยู่ที่ราชภัฏลำไพพรรณีที่จังหวัดจันทร์แล้วท่านเป็นผู้ที่ ชาวจันทร์เรียกว่าน่ารักพี่หวานนะคะ อี ซี ซี สี่ นั่นเองทีนี้ ท่านก็ได้มา ขอความร่วมมือในการคุยเปลือง แล้วตอนนั้นต่ายเป็น ผู้บรรยายกฎหมายนะคะก็ได้ช่วยงาน อี ซี สี่ ไป แล้ว ได้ทราบถึง อุดมการณ์นะคะทัศนคติต่างๆของท่านอาจารย์แดนแล้วก็อาจารย์ทุกท่านในสถาบัน ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ พี่หวานการันตีว่า มาเถอะอาจารย์ต่ายสถาบันการสร้างชาติตอนแรกคือต้องบอกก่อนว่าชื่อ เราเป็นเด็กเจนนะคะเจนเจนใหม่เอาง่ายๆรู้สึกว่าโอ้สถาบันอะไรอ่ะสถาบันสร้างชาติดูแบบ อลังการมากๆในความรู้สึกของต่ายคราวนี้ก็ศึกษาดูปุ๊บโอ้น่าสนใจคือ search Google ปุ๊บ คือเจอเลยทันทีนะคะแล้วรวมถึง มีพี่ณวันนั้นนะคะมีพี่อาสาคือพี่เมย์อยู่รัฐเวีย ท่านก็มาเหมือนกับ ให้คำแนะนำต่างๆด้วยพร้อมกับท่านหวานใน อี ซี สี่ รู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็ เปิดใจแต่ใช้คำนี้ดีกว่าเปิดใจว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรดีอ่ะซึ่งพี่หวานที่ที่ต่ายนับถือเอาพูดง่ายๆท่านกล้าการันตี ขนาดนี้ก็เลยอ่ะลองมามาเข้ามาเรียนนะคะทีนี้การเข้าเรียนแน่นอนว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามีทั้งภาควิชาการที่พวกเรานั่งกันอยู่ถูกต้องไหมกับอีกกรณีหนึ่งคืองานอ่ะกระชับมิตรเหรอคะ <laughs> สังสรรค์นะคะพบปะต่างๆ อ่ะในในใน field ของต่ายอ่ะทางด้านของกฎหมายแน่นอนว่าไปองค์กรศาลตุลาการนู่นนี่นั่นอยู่กับวิชาการตำรากฎหมายซึ่งการที่จะ connection ก็จะ connection แค่หน่วยงาน ต่างๆอ่ะจังหวัดจันทบุรีเทศบาลหรือว่าศาลอัยการ ซึ่งไม่ได้มีโอกาสที่จะมา พบปะคุยกับพี่ๆที่อยู่ภาคธุรกิจต่างๆนะคะอันเนี้ยแค่เอาง่ายๆแค่ตอนเบรกออกไปเบรกเนี้ย โอ้โหเห็นวิสัยทัศน์ของพี่ๆแต่ละท่านที่อยู่ในองค์กรของเอกชนเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งเป็นพี่ๆที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะต่างๆเหล่านี้มันทำให้ต่ายได้ mindset อย่างต่างๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ต่ายคิดว่าเป็นความโชคดีของต่ายนะที่ ได้เรียนรู้กับผู้ผู้ที่ประสบความสำเร็จจริงในชีวิต มีการบอกทั้งการดำเนินชีวิตในครอบครัวก็ดีหรือว่าเป็นกรณีของการ เรียนต่างๆนะคะธุรกิจต่างๆมันเปิด เปิดมุมมองของต่ายมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือกรณีของการที่มารวมในชุมชนเนี้ย รู้สึกได้เลยว่า ทุกคนมาด้วยด้วยพลังจริงๆและพี่ๆทุกท่านมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความใจดีให้แบบ โอ้เนี่ยแหละคือสังคมที่น่าอยู่นะคะแล้วก็อันนี้ก็ ในฐานะที่อยู่รัฐเวียห้านะคะก็ ขอบคุณพี่ๆในกลุ่มมากๆนะคะเพราะว่าทุกคนช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็น วิชาการด้านของการงานเลี้ยงอะไรต่างๆทุกคนให้ความร่วมมือ คือเป็นพี่เป็นน้องนอกจากที่เราจะจบคอร์สกันไปนะคะอันนี้ก็เป็นความในใจแล้วก็รู้สึกโชคดีและขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีรอยยิ้มนะคะแล้วก็มีความปรารถนาดีให้กันและกันขอบคุณมากค่ะ